สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรเพื่อนบ้าน คลิปนี้หวยลาวนะครับสูตรปักหลักของวันที่ 23 พฤษภาคม วันที่ผ่านมานะครับเข้ามาด้วยกัน4สูตร ปักหลัก10บน3ตัวกับ4ตัว ปักหลักหน่วยบน4ตัว แล้วก็ปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัว ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ 23 พฤษภาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ปักหลักร้อยนะครับ3ตัว ได้เลข4เลข7เลข9 4ตัว0 4 5 9ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ2สูตรชนกันนะครับก็เหลือด้วยกัน2เลขเลข4กับเลข9ปักหลักสิบบน3ตัว ได้เลข0เลข3เลข4สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน1งวดนะครับ4ตัวก็สูตรเก่านะครับ6 1 3 4เข้ามา1งวดเท่ากันนะครับทั้ง2สูตร ก็มีเลข3นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้ง2สูตร อีก1ตัวก็จะเป็นเลข4นะครับ3กับ4 ปักหลักหน่วยบน3ตัว ได้เลข2เลข6เลข7 4ตัว1 2 4 6 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวสูตรเก่าก็ต่อเนื่องมาด้วยกัน1งวดนะครับ ก็มีเลข2นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้ง2สูตร แล้วก็เลข6นะครับ2กับ6จับคู่กันนะครับ2ตัวบนตรงๆก็จะได้ด้วยกัน4ชุด3 2 3 6 4 2แล้วก็4 6 ปักหลัก10ล่าง3ตัว เลข9เลข3เลข10สูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา1งวดแล้วก็4ตัวนะครับ9 1 3 8 4ตัวเป็นสูตรใหม่ ก็มีเลข3กับเลข9นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ2ตัวล่างตรงๆก็จะได้ด้วยกัน4ชุด3 4 3 9 9 4แล้วก็99นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางของหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ